สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะ ซึ่งรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ ก็จะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงของบริษัทจดทะเบียนค่ะ ตลอดจนความเคลื่อนไหวของภาวะตลาดหุ้นในรอบสัปดาห์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์เศรษฐกิจตัวเลขเศรษฐกิจที่น่าสนใจค่ะ ข่าวไหนที่เป็นประเด็นเด็ด และก็เป็นประเด็นร้อนนะคะ เราก็จะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมเป็นประจำ ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมก็อยู่กับดิฉันอนุภาสิริรวงค่ะ มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ เราพบกันในวันศุกร์ที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คุณผู้ชมติดตามชมรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ได้เป็นประจำนะคะ ผ่านทางช่องทางเพจ Facebook ของหุ้น Insight ค่ะ แล้วก็ช่องทางช่อง YouTube หุ้น Insight นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกับตลาดหุ้นไทยกันก่อนเลยนะคะ แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจกันค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ตลาดหุ้นไทยก็ต้องเรียกได้ว่าแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆนะคะ ในช่วงต้นสัปดาห์ค่ะ เนื่องจากรอติดตามในเรื่องผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนั่นเองนะคะ ก่อนที่กลางสัปดาห์ถึงท้ายสัปดาห์จะมีความผันผวนพอสมควรค่ะ หลังจากที่ทราบผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐเฟดออกมานะคะ ซึ่งเฟดก็มีมติเป็นเอกฉันท์คงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ ห้าจุดศูนย์ ถึง ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นไปตามที่ตลาดคาดนะคะ แต่อย่างไรก็ดีเฟดประเมินว่าในช่วงที่เหลือของปี ก็ยังต้องติดตามตัวเลขเศรษฐกิจอย่างใกล้ชิดค่ะ และมีการส่งสัญญาณด้วยนะคะว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกสองครั้งภายในสิ้นปีนี้ค่ะ ขณะที่กระทรวงแรงงานสหรัฐก็ได้เปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ ดัชนี ซี พี ไอ ทั่วไปค่ะ ในเดือนพฤษภาคมนะคะ เพิ่มขึ้น สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อเทียบรายปีซึ่งเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนมีนาคม หกสี่ นะคะ จากระดับ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายน แล้วก็สอดคล้องกับตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ โดยดัชนี ซี พี ไอ ก็เป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคค่ะ ข้ามฝั่งไปที่จีนนะคะ ธนาคารกลางจีนค่ะ ประกาศลดอัตราดอกเบี้ย Reverse Repurchase Rate นะคะ ระยะ เจ็ด วัน ซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยนโยบายระยะสั้นลง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ สู่ระดับ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยมีเป้าหมายที่จะกระตุ้นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ ซึ่งการผ่อนคลายนโยบายการเงินนี้มีขึ้นก่อนที่ธนาคารกลางจีน จะดำเนินการทางการเงินรายเดือน ผ่านทางเงินกู้ระยะกลางหรือ เอ็ม แอล เอฟ ในวันที่ สิบห้า มิถุนายนค่ะ ปัจจัยภายในประเทศนะคะ ผู้อำนวยการ ที ดี อาร์ ไอ ค่ะ ก็แสดงความเชื่อมั่นเศรษฐกิจไทยครึ่งปีหลังจะน่าจะดีกว่าครึ่งปีแรกนะคะ ขณะที่โลกยังไม่แน่นอนสูงค่ะ ทั้งนี้ผู้อำนวยการ ที ดี อาร์ ไอ Economics Intelligence Service หรือ อี ไอ เอส ค่ะ ก็ได้กล่าวนะคะว่าภาพรวมของเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยจากการประเมินหลายปัจจัยนะคะ เชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจของไทยในครึ่งปีหลังค่ะ น่าจะดีกว่าครึ่งปีแรกนะคะ ส่วนเศรษฐกิจโลกก็ยังคงเผชิญกับความไม่แน่นอนหลายปัจจัย ด้านธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.ค่ะ ส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องนะคะ แม้ว่าเงินเฟ้อพฤษภาคมจะต่ำกว่าคาด แต่กังวลช่วงท้ายปีอาจจะกลับมาเร่งตัวได้ ซึ่งต้องทำให้อยู่ในกรอบที่ยั่งยืนค่ะ ต่อเนื่องกันเลยนะคะ สภาอุตสาหกรรมหรือว่าสอทค่ะ ได้มีการรายงานดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมเดือนพฤษภาคม หกหก นะคะ ลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่สองค่ะ กังวลการส่งออกที่ชะลอตัวตามเศรษฐกิจโลก และความไม่แน่นอนทางการเมือง หลังการเลือกตั้ง หวังรัฐเร่งจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็วค่ะ ส่วนแวดวงตลาดทุนนะคะ ก็มีเรื่องของหุ้น โอ ที โอ มาอัปเดตกันนะคะ ก็เรียกได้ว่าหุ้น โอ ที โอ นั้นมีอาการเซถลานะคะ ฟอแล้ว ฟออีกค่ะในสัปดาห์นี้นะคะ ขณะที่ตลาดหลักทรัพย์ก็ได้มีการออกมาเตือนนักลงทุนนะคะ ให้พิจารณาข้อมูลอย่างรอบคอบ แล้วก็ระมัดระวังในการเข้าไปลงทุนค่ะ ก่อนการซื้อขายหุ้น โอ ที โอ นะคะ หลังจากที่สภาพการซื้อขายผิดปกติ พบการขายที่กระจุกตัวค่ะ แล้วก็อัปเดตกับแวดวงตลาดทุนไปแล้วนะคะ ไปวับอัปเดตกับข่าวสารของบริษัทจดทะเบียนบ้างค่ะ เริ่มกันที่ บี ที เอส นะคะ ชี้ผลหารือกทมสัญญาณดีนะคะ หลังแบกรับหนี้รถไฟฟ้าสายสีเขียว สี่ ปีเต็มกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้นายคีรีกาญจนพาสนะคะ ซึ่งเป็นประธานกรรมการ บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนค่ะ ได้เปิดเผยถึงผลการหารือร่วมกับนายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหรือกทม ถึงแนวทางแก้ไขปัญหาหนี้โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว โดยระบุค่ะว่าประเด็นหลักที่ได้หารือร่วมกันนะคะ ก็เป็นเรื่องของค่าจ้างการติดตั้งงานระบบไฟฟ้าและเครื่องกลหรือ อี แอนด์ เอ็ม นั่นเองค่ะ ของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะคะ ประมาณ สองหมื่นสองพัน ล้านบาท ซึ่งครบกำหนดการชำระไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกหก ที่ผ่านมาค่ะ ทางผู้ว่ากทมได้แจ้งว่ามีการนำเรื่องดังกล่าวเข้าที่ประชุมสภากรุงเทพมหานคร ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ก็ต้องรอติดตามค่ะและในเรื่องนี้คณะกรรมการวิสามัญศึกษาปัญหาโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวประชุมมา ห้าถึงหก ครั้ง มีความเข้าใจเรื่องนี้พอสมควร แล้วก็คงต้องใช้เวลาพิจารณาต่อไปนะคะ ซึ่งมองว่าคงไม่นานค่ะ นายคีรีกล่าวต่อนะคะว่าต้องขอขอบคุณผู้ว่ากทมค่ะ ที่เปิดโอกาสให้เราได้เข้ามาหารือร่วมกัน และเข้าใจในบริบทของบริษัทเอกชนที่ต้องแบกรับภาระหนี้มาถึง สี่ ปี กับก้อนหนี้กว่า ห้าหมื่น ล้านบาทเพราะหากเป็นเอกชนรายอื่นคงหยุดเดินรถไฟฟ้าไปแล้ว แต่ตนและ บี ที เอส เข้าใจผู้โดยสารที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้น จึงบริหารโครงการอย่างเต็มความสามารถและต้องหาเงินทุนจำนวนมากมาบริหารค่ะ ซึ่งในส่วนของความคืบหน้าค่าจ้างเดินรถและซ่อมบำรุงหรือ โอ อี เอ็ม นะคะ โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยวงเงินประมาณ สามหมื่น ล้านบาทค่ะ ก็จะแบ่งเป็นหนี้ก้อนแรกวงเงิน หนึ่งหมื่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้าจุดศูนย์หก ล้านบาท ขณะนี้อยู่ในกระบวนการอุทธรณ์นะคะ คุณคีรีกล่าวนะคะว่าเรื่อง โอ อี เอ็ม ตนไม่ทราบรัฐบาลรักษาการจะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องนี้ได้อย่างไรบ้างค่ะ เพราะเป็นในช่วงรัฐบาลในชุดที่ผ่านมาก็จะมีการบรรจุวาระเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี สามถึงสี่ ครั้ง แต่ก็ถูกนำออก เนื่องจากมีความเห็นที่ไม่ตรงกัน ดังนั้นหากรัฐบาลรักษาการดำเนินการแก้ไขปัญหาไม่ทัน ตนก็หวังว่ารัฐบาลชุดใหม่จะเข้ามาดำเนินการได้ เพราะน่าจะมีความเข้าใจปัญหามากขึ้นแล้ว ส่วนเรื่องคณะกรรมการป้องกัน นายคีรีกล่าวต่อนะคะว่า วันนี้ตนก็ไม่ติดใจประเด็นในเรื่องใดแล้วค่ะ และการเดินทางมาหาผู้ว่ากทมในครั้งนี้ เพราะอยากให้เห็นใจภาคเอกชนที่มีหนี้สะสมของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวถึงประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาทค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ เอ็น อี อาร์ บ้างนะคะ เอ็น อี อาร์ ที่มีการให้ข้อมูลนักลงทุนในสัปดาห์นี้นะคะ โดยให้ความมั่นใจว่าเติบโตตามเป้าหมายค่ะ จากคำสั่งซื้อล่วงหน้าตอกย้ำขยายตลาดกลุ่มลูกค้ารองรับโรงงานแห่งที่สามค่ะ นายชูวิทย์จึงธนสมบูรณ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารค่ะ พร้อมด้วยนายศักดิ์ชัยจงสถาพรพงษ์พันธ์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานบริหารบัญชีการเงินนะคะ และนางสาวเกศนรี จองโชคสิริกุลค่ะ ซึ่งเป็นประธานเจ้าที่บริหารสายงานการตลาด และการควบคุมคุณภาพพัฒนาความยั่งยืนของบริษัท North East Rubber จำกัดมหาชนหรือ เอ็น อี อาร์ นะคะ ก็ได้มีการนำเสนอข้อมูลนะคะ ให้นักลงทุนค่ะ ในงานบริษัทจดทะเบียนพบนักพบนักลงทุนหรือว่า Opportunity Day ประจำไตรมาสที่ หนึ่งทับหกหก ค่ะ เปิดเผยค่ะว่าบริษัทมั่นใจยอดขายปี หกหก นะคะ จะเติบโตเป็น ห้าแสน ตันนะคะ ตามเป้าหมายที่วางไว้ โดยมุ่งเน้นการขยายตลาดอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในปัจจุบันมีการเซ็นสัญญากลุ่มลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้นอีกหลายรายทั้งในประเทศ จีน สิงคโปร์ อินเดีย และไทย คาดว่าครึ่งหลังนะคะ ก็จะมีลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้นอีกหลายรายค่ะ ส่วนไตรมาสที่ สองทับหกหก คาดว่าจะเติบโตได้ดีขึ้นนะคะ เมื่อเทียบกับไตรมาสที่ หนึ่งทับหกหก โดยได้รับอานิสงส์จากราคายางที่ปรับตัวดีขึ้น และคำสั่งซื้อจากประเทศจีนนับตั้งแต่การเปิดประเทศค่ะ ซึ่งมีคำสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันบริษัทมีการขายที่เตรียมส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้าไปถึงไตรมาสที่ สี่ทับหกหก แล้วค่ะ สำหรับการลงทุนก่อสร้างโรงงานยางแท่งและก็ยางผสมแห่งที่สามนะคะ กำลังการผลิต หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อย ตันค่ะ บริษัทก็ยังเดินหน้าขยายกำลังการผลิตสินค้าประเภทยางแท่งผสมนะคะ ปัจจุบันอยู่ระหว่างการปรับปรุงที่ดินนะคะ คาดว่าโรงงานจะสร้างเสร็จ แล้วก็เริ่มรับรู้รายได้ตั้งแต่ปี หกเจ็ด ค่ะ ซึ่งภายหลังการขยายกำลังการผลิตดังกล่าว บริษัทจะมีกำลังการผลิตสินค้ารวมทั้งสิ้น หกแสนแปดหมื่นแปดพันสี่ร้อย ตันต่อปีค่ะ แล้วก็ไปต่อกันที่สามารถกันบ้างนะคะ สามารถเตรียมส่ง เอส เอ วี ค่ะ ซึ่งเป็นผู้ให้บริการธุรกิจการบินรายเดียวในกัมพูชาขาย ไอ พี โอ ในปีนี้ค่ะ ก็ถือว่าอัปเดตหุ้น ไอ พี โอ ไปในตัวเลยนะคะ เริ่มกันที่สามารถนะคะ ก็จะเตรียมส่งบริษัทลูกก็คือ เอส เอ วี ค่ะ ทั้งนี้นะคะ นายประเสริฐตันตยาวิทย์ กรรมการผู้จัดการบริษัทที่ปรึกษาเอเชียพลัสจำกัดค่ะ ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินของบริษัทสามารถ เอวิเอชั่น โซลูชั่น จำกัดมหาชนหรือว่าชื่อย่อก็คือ เอส เอ วี ค่ะ กล่าวว่า เอส เอ วี นะคะ ได้ยื่นคำขออนุญาตเสนอขายหุ้นตอบ สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นะคะ หรือว่าสำนักงานกลต.ค่ะ โดยจะขายหุ้น ไอ พี โอ จำนวนไม่เกิน สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านหุ้นนะคะ หรือไม่เกินร้อยละ สามสิบห้า ของทุนจดทะเบียนชำระแล้วของบริษัท ภายหลังการเสนอขายหุ้นสามัญของบริษัทในครั้งนี้ แบ่งออกเป็นหุ้นสามัญเพิ่มทุนจำนวนไม่เกิน หกสิบสี่ ล้านหุ้นค่ะ คิดเป็นสัดส่วนไม่เกินร้อยละสิบ ของทุนจดทะเบียนชำระแล้วของบริษัท และหุ้นสามัญเดิม และจัดสรรหุ้นส่วนเกินจำนวนไม่เกินร้อยละสามสิบ ของจำนวน ทุนจดทะเบียนชำระแล้วของบริษัทค่ะ มูลค่าที่ตราไว้เท่ากับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นนะคะ ซึ่งบริษัทมีวัตถุประสงค์ในการระดมทุนเพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียน และชำระคืนเงินกู้ยืมจากสถาบันการเงิน รวมไปถึงรองรับโอกาสการเติบโตทางธุรกิจค่ะ เอส เอ วี นะคะ มีนโยบายจ่ายปันผลสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิ ซึ่งเมื่อบวกกับความสามารถในการทำกำไรและกระแสเงินสดที่แข็งแกร่งแล้วเชื่อว่า เอส เอ วี จะเป็นหุ้นที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนที่ต้องการผลตอบแทนที่สม่ำเสมอในระยะยาวอย่างแน่นอนนะคะ ทางด้านของผู้บริหารสามารถนะคะ ก็คือนายวชัยวิไลลักษณ์ค่ะ รองประธานกรรมการบริหารฝ่ายพัฒนากลยุทธ์องค์กร และพัฒนาธุรกิจใหม่ของบริษัทสามารถคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือว่าสามารถค่ะ ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าเมื่อ เอส เอ วี เข้าเทรดในตลาดหลักทรัพย์ ก็จะเป็นการ unlock value หรือว่าปลดปล่อยศักยภาพ และมูลค่าของกลุ่มสามารถค่ะ เนื่องจาก เอส เอ วี นะคะ เป็นบริษัทที่มีศักยภาพสูง อยู่ในอุตสาหกรรมการบินที่เติบโตสูงและต่อเนื่อง อีกทั้งมีผลการงานที่ดี ธุรกิจมีความมั่นคงสูง มีความสามารถในการทำกำไรสูง และเป็นธุรกิจที่สามารถเติบโตได้อีกมาก เนื่องจากอุตสาหกรรมการบินในเอเชียมีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่องจากการขยายตัวของการลงทุนและการท่องเที่ยวในอาเซียนนั่นเองค่ะ ด้านผู้บริหารของ เอส เอ วี นะคะ ก็คือนายธีรชัยพงษ์พนางาม กรรมการผู้จัดการใหญ่ของ เอส เอ วี ก็ได้เปิดเผยค่ะ ว่า เอส เอ วี นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทย่อยในกลุ่มสามารถนี้ค่ะ ได้เตรียมเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในปีนี้ค่ะ โดยได้ยื่นแบบไฟลิ่งต่อสำนักงานกลต.ไปแล้วในเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะ เอส เอ วี นะคะ ปัจจุบันก็มีทุนจดทะเบียน สามร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะคะ ชำระแล้ว สองร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทค่ะ เป็นบริษัทโฮลดิ้งซึ่งประกอบธุรกิจหลักคือการให้บริการด้านวิทยุการบินอย่างครบวงจร ผ่านบริษัท Cambodia Air Traffic Service จำกัด หรือ แคส นะคะ ซึ่ง เอส เอ วี ถือหุ้นใน แคส นะคะ เอส เอ ที เอส เอ ที เอส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายกันกับหุ้น ไอ พี โอ นะคะ กับ ที บี เอ็น กันบ้างค่ะ ที บี เอ็น ปลื้มนักลงทุนแห่จอง ไอ พี โอ ล้นนะคะ เตรียมเข้าเทรด เอ็ม ไอ สิบเก้า มิถุนายนนี้มั่นใจเหนือจอง นายธีรฉัตร ศิลปะสนธยานนท์ ผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์ ฟินันซ่า แล้วก็นางสาววิริยวิรยาศรีวัฒนะนะคะ หัวหน้าฝ่ายวานิชธนกิจ บริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยค่ะ ในฐานะที่เป็นสองแกนนำของการจัดจำหน่าย และรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญเพิ่มทุน ให้กับประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกนะคะ หรือว่า ไอ พี โอ ของบริษัท ที บี เอ็น Corporation จำกัดมหาชน หรือว่า ที บี เอ็น ค่ะ ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าในช่วงเปิดจองซื้อหุ้น ไอ พี โอ ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ นักลงทุนให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ เกินกว่าจำนวนหุ้นที่เสนอขาย ยี่สิบห้า ล้านหุ้น มูลค่าที่ตราไว้ ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ราคาที่เสนอขายนะคะ สิบเจ็ด บาทต่อหุ้นค่ะ สะท้อนความเชื่อมั่นในการเติบโตระยะยาวของธุรกิจเทคโนโลยี ซึ่ง ที บี เอ็น เป็นผู้นำในการบริการ Low Code ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นเทรนด์ของธุรกิจยุคใหม่ที่ต้องการพัฒนาซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันที่รวดเร็วค่ะ เช่นเดียวกับนายปนายุสิริกระจ่างศรีค่ะ ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ ที บี เอ็น ก็ระบุนะคะว่านักลงทุนให้การตอบรับหุ้น ไอ พี โอ ของบริษัทอย่างล้นหลาม นับตั้งแต่เปิดจองวันแรกจนถึงวันสุดท้ายค่ะ ถือเป็นการตอกย้ำความเชื่อมั่นว่าธุรกิจ ที บี เอ็น จะเติบโตและก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในผู้นำบริษัทเทคโนโลยีในประเทศไทย โดยเงินที่ได้จากการระดมทุนนะคะ จะนำไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการขยายธุรกิจ รวมไปถึงเพิ่มศักยภาพและความสามารถในการแข่งขัน เช่นใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในโครงการพัฒนาระบบดิจิทัลเพื่อรองรับ Digital Transformation ที่มีแนวโน้มสูงขึ้นนะคะ ใช้ในการเพิ่มจำนวนบุคลากร การพัฒนาระบบและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพื่อรองรับจำนวนโครงการและจำนวนบุคลากรที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะเป็นก้าวสำคัญที่จะสนับสนุนให้ ที บี เอ็น ค่ะ เติบโตได้อย่างก้าวกระโดดได้นั่นเองนะคะ ก็เข้าซื้อขายวันแรกนะคะ ในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ สิบเก้า มิถุนายนนี้ค่ะ สำหรับ ที บี เอ็น นะคะ ก็รอติดตามผลงานของ ไอ พี โอ น้องใหม่ค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือข่าวสารนะคะ ของบริษัทจดทะเบียนค่ะ รวมไปถึงตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ ที่เรานำมาอัปเดตกัน แล้วก็ความเคลื่อนไหวของภาวะตลาดหุ้นที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ สัปดาห์หน้าก็มาติดตามกันต่อไปนะคะ เพราะว่าตลาดหุ้นไทยก็ยังอยู่ในท่ามกลางของปัจจัยหลายๆปัจจัยนะคะ โดยเฉพาะปัจจัยในประเทศก็คือเรื่องของสถานการณ์การเมืองที่ยังอยู่ในช่วงรอการมีรัฐบาลชุดใหม่นั่นเองนะคะ ก็อาจจะทำให้ตลาดหุ้นไทยนะคะ เคลื่อนไหวในลักษณะแกว่งตัวแบบนี้ไปอีกระยะหนึ่งเลยค่ะ และหากคุณผู้ชมนะคะ ต้องการติดตามข่าวสารต่างๆเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าติดตามข่าวสารแบบเรียลไทม์ค่ะ คุณผู้ชมติดตามข่าวสารของหุ้น Insight ค่ะ ผ่านทางช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท หุ้นอินไซด์ ดอท คอม นะคะ แล้วก็สามารถติดตามรายการต่างๆของเราผ่านทางช่องทางช่อง โซเชียลมีเดียได้ทุกช่องทางค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดปุ่ม subscribe นะคะ รวมถึงกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวทุกคนผลิตผลงานที่ดีๆต่อไปด้วยค่ะ วันนี้รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ค่ะ ในวันศุกร์หน้านะคะ เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณแบบนี้ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ที่ติดตามชมรายการของเรากลับมาพบกันได้ใหม่นะคะ ศุกร์หน้า สวัสดีค่ะ